สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ป่านเตรียมงานนะคะ อันนี้ก็คือเตรียมเลาะลูกไม้เอาไว้เพื่อที่จะลงชุดนะคะ เอาไว้ทำงานนะคะทุกคน ลูกค้าเคาะแบบเสร็จแล้ว ตีราคาประเมินอะไรกันเสร็จแล้วโอนตังแล้วนะคะ คุณป่านก็จะมา
Wow.
เข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมงานเพื่อที่จะเอาไว้ประกอบทำชุดสวยให้คุณลูกค้านะคะ
Okay.
ระหว่างวันเตรียมงานเนี่ยก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามีเรื่องหนึ่งอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังสนุกสนุกนะคะ ก็เป็นเรื่องความโลกกลม เป็นความบังเอิญ หรือเป็นพรหมลิขิต หรือเป็นเวรกรรม หรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นเรื่องราวผูกพันของผู้คนที่อยู่รอบตัวระหว่างตัวป่านกับสามีนะคะทุกคน เรื่องมันก็มีอยู่ว่านะคะ ในวันที่ป่านแต่งงานเนี่ยป่านก็ยืนอยู่หน้า backdrop ใส่ชุดเจ้าสาวเลยนะคะ ยืนอยู่ข้างๆกับคุณสามีนะคะ แล้วสักพักเนี่ยป่านก็เห็นคุณพ่อเนี่ยจูงเพื่อนมานะคะ เดินมากับเพื่อนคนนึง เราก็รู้ละอ้อคุณอาคนนี้เป็นคุณหมอนะคะ ป่านก็เห็นแล้วล่ะ แล้วคุณสามีที่ยืนอยู่ข้างๆก็ร้องทักเลย เฮ้ย นี่มันพ่อไอ้แมนนี่หว่า เราก็ถามว่าแมนไหน สามีก็เลยบอกว่า อ๋อ ไอ้แมนมันเป็นเพื่อนที่หอวัง เรียนหอวังอยู่ห้องเดียวกันเนี่ย เป็นพ่อเพื่อน ป่านก็เลยเฮ้ยจริงเหรอ แต่ว่าคุณอาหมอคนเนี้ยเป็นเพื่อนกับพ่อป่านนะ ป่านรู้จัก ป่านเห็นมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วเวลาพ่อไปเลี้ยงลูกหรือตามพ่อไปเลี้ยงลูกน่ะ ป่านก็จะเห็นคุณอาคนนี้ แล้วพ่อก็บอกว่าคุณอาคนนี้เป็นหมอเกี่ยวกับด้านสมองนะคะ แล้วสักพักหนึ่ง คุณพ่อสามี พ่อของสามีเนี่ย ก็เดินเข้าไปทักคุณอาหมอคนนี้ แล้วก็ถามว่าจำผมได้ไหมที่คุณรักษาน้องสะใภ้ผม ปรากฏว่าอาหมอคนนี้เป็นเพื่อนกับพ่อป่าน แล้วก็เป็นพ่อของเพื่อนสามี แล้วก็เป็นคุณหมอที่รักษาน้าสะใภ้สามีจนวาระสุดท้ายเลยนะคะ ป่านก็แบบเฮ้ยจริงเหรอแบบอะไรขนาดนั้น แล้วทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก ความจริงเปิดเผยแบบเหมือนในละครอ่ะทุกคนเข้าใจไหม เหมือนในละคร แต่มีพีคกว่านั้น พีคกว่านั้นยังไงรู้ไหมทุกคน น้าสะใภ้ของสามีอ่ะ คนที่อาหมอรักษาแล้วที่เป็นพ่อของเพื่อนสามีด้วยนะคะ น้าสะใภ้คนเนี้ยเป็นครูสอนป่านมาก่อนด้วยตอนเด็กๆ เคยเป็นครูสอนป่านด้วยตอนประถมนะคะ คือแบบป่านแบบโอ้พระเจ้ามันนี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนในละครมากเลยทุกคน เหมือนในละครแบบเป็นซีนเฉลยอะ ซีนเฉลยว่าแบบ ทุกอย่างคืออย่างนี้ต้นตอทุกอย่างมาตรงนี้แบบ มันเป็นพล็อตสั้นๆนะทุกคนแต่แบบโอ้มันเป็นซีนเฉลยจริงๆเหมือนในละครเลยนะคะ แต่มีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นอีกระหว่างดิฉันกับสามีที่แบบว่าโลกมันกลมอ่ะ มันกลมมากเลยนะคะ ก็คือนะคะ คุยไปคุยมาดิฉันแต่งงานกับสามีมา7 ปี ถึงได้รู้ว่า ลูกสาวเอ้ยลูกชายของป้าสามีเนี่ย พี่สาวแม่คุณไอซ์เนี่ย ก็ไปแต่งงานกับลูกสาวในตำรวจ เอ้ยลูกสาวในตำรวจ ซึ่งในตำรวจคนนั้นก็เป็นเพื่อนพ่อป่านอีกนะคะ คือคนรอบๆตัวเขารู้จักเรานะคะ รอบๆตัวเราก็รู้จักเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเราสองคนยังไม่เคยเจอกันตอนเด็กๆนะคะ ไม่เคยรู้เรื่องราวอะไรอย่างงี้มาก่อนเลย แต่ทุกอย่างมันก็มาถูกผูกเรื่องเข้าด้วยกัน มันคนต่างวันเวลาต่างวาระต่างสถานที่ต่างผู้คนนะคะ แต่มันถูกดึงให้มาเจอกันไปหมดเลยนะ หมานถูกดึงให้ไปเจอกับน้าสะใภ้ น้าสะใภ้ดึงไปเจออาหมอ ลูกอาหมอดึงมาเจอกับสามีนะคะ มันก็แบบ เป็นเรื่องราวอย่างเงี้ยขึ้นมา มันเหมือนละครมากเลยทุกคน แล้วยิ่งล่าสุดปีที่แล้วก็เพิ่งมารู้ว่า อ้าว ลูกชายของป้าไอซ์ก็ไปแต่งงานกับลูกเพื่อนพ่อป่านอีกเงี้ย มันแบบคนมันมีเป็นล้านๆคนในประเทศเราอะ แต่ทำไมเราแบบมาเจอมารู้จักกันเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ มันก็แปลกดีนะคะทุกคน ก็เนี่ยแหละค่ะ เรื่องราวบังเอิญโลกกลมหรือพรหมลิขิตของป่านกับสามีนะคะ ที่ทุกอย่างเนี่ยถูกเฉลยอยู่ในวันแต่งงานนะคะ เป็นซีนเฉลยเหมือนในละครแบบชีวิตโคตรละครเลยค่ะ ก็หวังว่าจะสนุกสนานกับเรื่องที่ป่านเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอชมชุดสวยๆกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ